โอ้ ดูความสวย อากาศดีพี่น้องจ้า มื้อนี้ วานกะอากาศ 19 กราด แต่ว่าสูงก็งาม ผักกูดเยอรมันมาแล้วเด้อจ้า ประเทศอื่นคือยังว่าทั้งมากนะพี่น้อง ประเทศอื่นเขาก็สิหนาวอยู่นะ ประเทศเยอรมันบ่มีหิมะจ้ะ ปกติเดือนเมษากะบางเทื่อกะหิมะมาเด้อพี่น้อง แต่ปีนี้บ่เห็นเลยจ้ะ โอ้ นี่อวบมากเลย สวยมากเลย ปีที่แล้วป่านี่มาบ่ทันพี่น้อง เขาสูง เขามาก่อนหมู่เลยป่านี่ โอ้ ดูความสวย งามแท้ๆ เลย เวลาเขาขึ้นสูงๆ ให้งามพี่น้องจ้ะ ผักกูด ผักกูด ผักกูดฝรั่งเป็นจั่งซี้ค่ะพี่น้อง หรือต้นเฟิร์นบ่ เขาเอิ้นต้นเฟิร์นบ่ อู้ อันนี้อวบมากเลยจ้ะ เก็บไว้ ไม่ต้องเก็บหมด มาอีกแล้วจ้าพี่น้องจ๋า พามาเก็บผักกูดอีกแล้ว จากเก็บไปวันนั้นนะพี่น้อง วันนี้เขาก็ขึ้นใหม่แล้ว วันนี้เขาก็ อันที่เขาบ่ทันขึ้นยาวนะพี่น้อง เขาก็เริ่มขึ้นแล้วจ้ะ สวยมากเลย อวบๆ ทั้งนั้นเลยจ้ะพี่น้องเลย โอ้โห กูดเฮาบ่ต้องเก็บเบิดเด้อพี่น้อง เหลือไว้จ้ะ ภาพได้สวยมากเลยพี่น้อง เก็บไว้ให้เป็นพันธุ์ ปีหน้าเฮาสิได้มาเก็บอีกเนาะพี่น้อง เก็บเบิดหลายเขาก็สิตาย เก็บคักเก็บแน่เนาะพี่น้อง แล้วเก็บแบบเกลี้ยงเนาะ อากาศดีพี่น้องจ้ามื้อนี้ วานก็อากาศ 19 กราด แต่ว่าได้หยุดงานเนาะพี่น้อง ไปเฮ็ดงาน มื้อนี้ก็อากาศก็สิแดด ทั้งแดด แป๊บเดียวแดดก็หาย แต่บ่หนาวเนาะพี่น้อง ถือว่าอากาศแบบอุ่นๆ น่ะพี่น้องจ๋า อุ่นๆ บ่หนาวบ่ร้อน กำลังดีเลยจ้ะ ก็เลยได้ถือโอกาสย่างมาสำรวจป่า มาสบจังหวะ บ่คิดว่าผักกูดมันขึ้นแล้วเนาะพี่น้องจ้ะ มารอบนั้นเขาก็กำลังเป็นตออยู่ นี่ปล่อยแค่ 3 มื้อเด้อพี่น้อง ขึ้นเร็วมากเลยจ้ะผักกูด สิไปแกงส้ม แต่ฉันมักผัดน้ำมันหอยพี่น้อง ผัดน้ำมันหอยแซ่บจ้ะ ก็ผักกระเฉดบ้านเฮา ก็กินดิบแซ่บๆ พี่น้อง แต่เขาบ่แนะนำให้กินดิบเนาะ